สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับถือว่าลงทุนยากพอสมควร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพอร์ตกันอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อลดความเสี่ยงเพิ่มโอกาสในการลงทุน วันนี้ผมก็เลยหยิบยกตัว Wealth Plus นะครับเป็นหนึ่งในการลงทุนที่น่าจะมาช่วยเราในทุกๆสถานการณ์ได้ โดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรยังไงบ้างที่ช่วยเราได้ครับ ใครที่ยังไม่รู้จักตัว Wealth Plus นะครับ ตัว Wealth Plus เนี่ยให้บริการอยู่บน K PLUS ของทางธนาคาร kasikorn ไทย เป็นตัวช่วยนะครับที่เราสามารถลงทุนได้แบบมือโปรนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มลงทุน หรือจะเป็นมือเก่านะครับที่ลงทุนมาสักพักแล้ว ต้องบอกว่าตอบโจทย์กับคนทุกประเภท ซึ่งการลงทุนในตัว Wealth Plus เนี่ยมันจะเป็นการเอา Robo Advisor บวกกับผู้เชี่ยวชาญครับสองแรงผสานกันเพื่อมาดูแลพอร์ตของเรานะครับถามว่าดูแลพอร์ตยังไงเขาก็จะช่วยหาครับคัดเลือกกองทุนนะครับวิเคราะห์กองทุนมาช่วยบริหารปรับพอร์ตให้เราด้วยในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ หรือความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับมันก็จะช่วยประหยัดเวลากับเรา เวลาเราต้องมานั่งคัดเลือกกองทุนมานั่งบริหารเองคุยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้สักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยสินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยมันปรับตัวลดลงหมดเลยไม่เว้นนะครับกับแผนการลงทุนที่อยู่ใน Wealth Plus ก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็มีแผนการลงทุนอันนึงที่เราเปิดไว้กับทาง Wealth Plus อยู่แล้ว ก็ปรับตัวลดลงเช่นกัน แต่ต้องมองอย่างนี้ครับว่าการที่สินทรัพย์ปรับตัวลดลงเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้มันถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ซื้อของที่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เราสามารถที่จะลงทุนได้ ซึ่งตัว Wealth Plus เองเขาก็จะมีการคัดมาให้แล้ววิเคราะห์มาแล้วว่ากองทุนไหนทำให้เรายังได้เป้าหมายที่เราต้องการ แล้วก็อยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมีคนช่วยเราวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันนึงที่ผมว่ามันน่าจะเป็นข้อดีที่เหมาะสมกับพวกเราทุกๆคน คือการลงทุนรายเดือนหรือว่าการทำ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging นะครับช่วยให้เรามีวินัยในการลงทุน แล้วก็สามารถให้พอร์ตเราเนี่ยเติบโตได้เรื่อยๆอีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งสำคัญนะครับก็คือว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยแล้วมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เราก็จะต้องมานั่งเปลี่ยนแผนการลงทุน เปลี่ยนตัวกองทุนรวม เปลี่ยนวิธีบริหารจัดการ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัว Wealth Plus เนี่ยนะครับเขาจะมีระบบการปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยอัตโนมัติ แต่ก่อนปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยมีระบบที่คอยแจ้งเตือนเราด้วยนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากตอนที่เราตั้งไว้ ก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอัตโนมัติเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันช่วยให้เราเนี่ยถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ใช้ Wealth Plus สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือเราต้องตามติดข่าวสารแบบใกล้ชิดเลย ต้องนั่งดูว่าอะไรจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนของเรา แล้วก็ต้องมานั่งดูอีกว่าจะปรับเปลี่ยนกองทุนรวมไปเป็นกองไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้ย่นระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแบบนี้นะครับได้ดีเลย และอีกอันนึงนะครับที่เป็นข้อดีเลยเนาะเพราะว่าตัว Wealth Plus เนี่ยไม่คิดค่าธรรมเนียมที่เป็น Front End Fee ครับเท่ากับเวลาเราเปลี่ยนแปลงพอร์ตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนกองทุนรวมหรือเปลี่ยนวิธีการบริหารของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการเนี่ยน้อยลงไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายการลงทุนไว้ใน Wealth Plus ได้ ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตอนที่โควิดรอบแรกโควิดรอบปัจจุบันที่มีความผันผวนทำให้ตลาดแบบว่าผันผวนหนักมากนะครับหรือว่าการที่สงครามนะครับหรือว่าการที่มีข่าวสารการเมืองอย่างยูเครนหรือรัสเซียที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันทำให้พอร์ตเราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะมีการแจ้งเตือนจากทาง Wealth Plus แล้วก็จะมีการแนะนำครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จเขาก็จะมีวิธีการเปลี่ยนแปลงพอร์ตเราเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนให้อัตโนมัติพร้อมกับมีการบอกด้วยนะว่า เเราอาจจะต้องเปลี่ยนกองทุนยืดระยะเวลาการลงทุนให้มากขึ้นหรือการใช้เงินลงทุนเนี่ยที่มากขึ้นเพื่อให้เป้าหมายของเราเนี่ยยังสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับต้องบอกว่าจัดการให้เสร็จสรรพเลยนะครับเป็นข้อดีมากๆเหมือนกับเอาผู้เชี่ยวชาญมานั่งอยู่หลังเราเนาะแล้วก็บอกเราว่าต้องทำยังไงต้องไปซ้ายต้องไปขวานะครับผมถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ที่อย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือเราไม่มีค่าธรรมเนียมที่มันต้องมาจ่ายเพิ่มเติมถือว่าเป็นหนึ่งบริการของ Wealth Plus อยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้ตัว Wealth Plus นะครับง่ายมากๆแค่เรามีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับแล้วก็มี K Plus ของทางธนาคาร kasikorn ไทยเนี่ยเราก็สามารถเริ่มเปิดบัญชีได้นะครับเราสร้างแผนการลงทุนได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะลงทุนสลับสับเปลี่ยนทำอะไรก็ได้นะครับดำเนินการผ่านตัวเองเนี่ยทำด้วยตัวเองเลยนะครับผ่าน K Plus ได้เลยไม่ต้องวิ่งไปสาขาครับไม่ต้องให้ใครมาช่วยเรียกได้ว่ามันอยู่ที่ปลายนิ้วของเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากๆแล้วก็เงินลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นนะครับตอนเปิดพอร์ตแรกเนี่ยลงทุนครั้งแรกเนี่ย หนึ่งพัน บาทถือว่าค่อนข้างดีนะมันต่ำมากแล้วเรายังสามารถลงทุนรายเดือนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยด้วยขั้นต่ำเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับว่าถ้าเราจะเปิดพอร์ตการลงทุนนะครับกับ Wealth Plus เนี่ยเริ่มต้นอย่างไรบ้างโอเคขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราเข้าที่ K Plus นะครับแล้วเราก็กดในเมนูที่เขียนว่าลงทุนนะครับพอเรากดเข้าไปในเมนูลงทุนเนี่ยนะครับมันก็จะมีเมนูข้างล่างที่เขียนว่า Wealth Plus เราเลือกเมนู Wealth Plus ได้เลยนะครับพอเข้ามานะครับผมจะมีแผนการลงทุนที่ผมเคยเปิดไว้แล้วหนึ่งอันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าสองแผนการลงทุนที่เราสามารถสร้างใหม่ได้เนี่ยมันคืออะไรบ้างต้องบอกอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งนะครับเราเลือกลงทุนเพื่อความมั่งคั่งนะครับอันที่สองเราสามารถลงทุนเพื่อเป้าหมายได้การลงทุนเพื่อความมั่งคั่งเนี่ยมันคือการที่เราอาจจะกำหนดอนาคตไว้นะครับว่าเออเราอยากได้ผลตอบแทนที่มันค่อนข้างสูงแต่เราอาจจะไม่ได้กำหนดระยะเวลาครับว่าจะใช้เงินอย่างแน่นอนเนี่ยเมื่อไหร่มันเหมือนกับเราต้องการให้มันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับอาจจะวางแผนสำหรับการเกษียณไกลๆแบบนี้ก็สามารถใช้แผนนี้ได้แต่สำหรับใครบางคนนะครับที่เขามีเป้าหมายอย่างชัดเจนอยากจะเลือกแผนแบบว่าระบุไว้เลยครับว่าเราต้องใช้เงินตอนไหนอยากได้ให้มันสำเร็จตอนไหนนะครับลองใช้แผนการลงทุนเพื่อเป้าหมายครับตัว Wealth Plus เนี่ยก็จะช่วยวิเคราะห์จำนวนเงินเป้าหมายทางการเงินนะครับแล้วก็ระยะเวลาการลงทุน รวมถึงเงินลงทุนแล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เราเหมาะสมกับเราเนาะแล้วก็จะเลือกกองทุนมาให้กับเรานะครับตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่การใช้งานว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับไม่ไม่ตายตัวนะครับจากตัวตัวอย่างเนาะผมเคยมีการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งไว้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมลองมาลงทุนเพื่อเป้าหมายดูเนาะอ่ะลองกดเข้าไปนะครับการลงทุนเพื่อเป้าหมายเขาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราอ่านอย่างแรกเราต้องเข้าใจว่าขั้นต่ำการลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ ดี ซี เอ ได้ห้าร้อยนะครับก็จะกดเริ่มวางแผนการลงทุนกันทีนี้ตรงนี้ครับก็จะมีเมนูที่เขาเลือกไว้ให้อยู่แล้วว่าเราอยากจะเป็นการลงทุนแบบเพื่อเอาไปทำอะไรเป้าหมายของเราซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอา สำหรับการท่องเที่ยวละกันพอผมกดการท่องเที่ยวเราสามารถพิมพ์ได้สมมติผมบอกว่าอยากลงทุนนะครับเพื่อท่องเที่ยวอ่าผมพิมพ์ว่าท่องเที่ยวแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะนะครับอ่าเผื่อใครอยากจะไปญี่ปุ่นด้วยกันเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปหลังจากนั้นนะครับเงินเป้าหมายที่จะต้องท่องเที่ยวไปที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่ผมอาจจะใส่เป็นตัวเลข ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น บาท กดถัดไป ห้าหมื่น บาทความเสี่ยงของผมอันนี้แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแต่ผมประเมินออกมาแล้วได้เจ็ดความเสี่ยงสูงนะครับจากแปดผมก็กดถัดไปนะครับรับทราบแล้วก็ให้ Wealth Plus เป็นคนจัดการใครเป็นคนวางแผนเขาให้เลือกได้ด้วยนะครับเพราะนั้นผมเอา Wealth Plus เนาะแล้วก็ลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่เขาบอกขั้นต่ำมัน หนึ่งพัน บาทนะครับยกตัวอย่างนี้ผมอาจจะเอา ห้าพัน บาทอ่า ห้าพัน บาทเนาะกดไปนะครับแล้วก็ลงทุนรายเดือนไหมอ้าวเอาด้วยเอาครั้งละเท่าไหร่ครั้งละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับเออเดือนละพันหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะถ้าเป้าหมายการท่องเที่ยวของผมอาจจะเป็นสามปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระบุกันนะครับแต่เขาบอกอย่างงี้มูลค่าคาดหวังของแผนนะครับสิงหาคมหกแปดนั่นนะครับอีกสามปีจริงๆด้วยเราจะมีเงินลงทุนถึง ห้าหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาทพอดีนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้เราสามารถที่จะดูได้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าเงินลงทุนต่อแต่ละครั้งต้องเป็นเท่าไหร่ยังไงสามารถบริหารจัดการนะเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะไปเลือกมาให้ครับว่ากองทุนรวมที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเป็นอย่างไรว่าจะมี เค ซี Bond มี K China มี เค เจ พี เอ็กซ์ เค ยู เอส เอ K Star เค จี บี K เวียดนาม K India X นะครับก็จะบอกเราหมดเลยว่าผลตอบแทนคาดหวังเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับความเสี่ยงที่ผมรับได้คือเจ็ดแต่ว่าพอร์ตการลงทุนนี้เสี่ยงเพียงห้านะครับแล้วก็จะทำให้ผมบรรลุเป้าหมายเนี่ยในปีหกแปดนะครับเดือนสิงหาคมก็จะมีเงิน ห้าหมื่น พอดีนะครับนี่ก็เป็นการเรียกว่าลงทุนตามเป้าหมายที่เราอยากได้ละกันนะครับส่วนถ้าเป็นความมั่งคั่งก็เป็นการลงทุนในระยะอาจจะเป็นระยะยาวที่ตั้งไว้แบบไกลๆเช่นระยะเกษียณถ้าว่ากันด้วยเรื่องของการลงทุนที่ผมชื่นชอบนะครับอย่างแผนการลงทุนไม่ว่าจะระยะสั้นระยะยาวสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องของการทำ asset allocation asset allocation คือการกระจายตัวทรัพย์สินเนี่ยนะครับให้อยู่ใน asset class หรือว่าประเภทต่างๆยกตัวอย่างนะครับเราอาจจะลงทุนในกลุ่มของพันธบัตรกลุ่มของหุ้นกู้หรือว่าบอนด์นั่นเองมันก็จะมีการกระจายไปในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำแต่ผลตอบแทนมันก็จะต่ำตามเนาะแต่สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาคือเรื่องของความผันผวนที่มันไม่มากเกินไปมันทำให้พอร์ตของเราเนี่ยนิ่งอีกอันหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือกองทุนรวมหุ้น เมื่อกี้เรามีหุ้นหลายตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับ แล้วยังมีอื่นๆอีกมากมาย ผมชอบที่มันมีความหลากหลายในภูมิภาค เพราะว่าการกระจายตัวภูมิภาคเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลามันเกิดแบบสถานการณ์แบบนี้เนาะ มันมีสงครามมีอะไรขึ้น มันมีขั้วที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะมีคนที่ได้รับผลประโยชน์ คนที่เสียผลประโยชน์ อย่างน้อยพอร์ตของเรามันไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งครับ แบบนี้ทำให้แผนการเงินระยะยาวของเรามันปลอดภัยนะครับ ทีนี้ทีนี้มันอาจจะมีสินทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นกองทุนรวมทองคำ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมอื่นๆนะครับ ก็อยู่ที่การบริหารจัดการ ถ้าเมื่อกี้เราดูพอร์ตที่เขาเลือกมาให้เนี่ย ข้อดีหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือมันกระจายตัวได้ดีนะครับ ก็เป็นข้อดีครับสำหรับใครหลายคนที่ไม่รู้จะไปเลือกตัวไหน ไม่รู้จะกระจาย asset ยังไง การใช้ตัว Wealth Plus ตัวนี้ช่วยได้เยอะพอสมควรในการที่ไม่ต้องหาไม่ต้องเลือก ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไหม เพราะเรากระจายไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูการบริหารจัดการพอร์ตกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตมาเรียบร้อยแล้ว ใครที่มีหน้าตาแบบนี้แปลว่าเราลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะบริหารจัดการพอร์ต เราก็เข้าไปที่ K Plus เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ลงทุน แล้วก็ไปที่ Wealth Plus นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกแผนการลงทุนเสร็จมันจะเข้ามาในหน้านี้ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือเมนูด้านล่าง สามารถซื้อได้ สามารถขายได้ และสามารถปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนด้วยตัวเองได้ ซึ่งการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนด้วยตัวเองเนี่ย เราสามารถปรับได้หลายอย่างมากนะครับ เช่นเงินลงทุน ดี ซี เอ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูเนาะ กดเมนูขวาเขาจะมีให้เลือกว่าปรับเงินลงทุนรายเดือนและระยะเวลา หรือจะยกเลิกเงินลงทุนรายเดือนนะครับ ก็คือไม่ ดี ซี เอ ต่อนะครับ หรือจะมีอื่นๆพออื่นๆสมมติเรากดไปนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขให้ยอมรับ อ่ะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนเรื่องของความเสี่ยงการลงทุนที่เรารับได้ไหมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้เราดูไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ สิ่งที่เราทำได้เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถมาปรับเปลี่ยน เงินลงทุนหรือระยะเวลาลงทุนเนี่ยให้มันเข้ากับเป้าหมายทางการเงินที่เราต้องการได้เลย ก็ถือว่าบริหารจัดการได้เอง ไม่ต้องโทรหาใคร ไม่ต้องให้ใครมาช่วยในจุดนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าการลงทุนผ่านทาง Wealth Plus เนี่ยมันง่ายมากนะครับ เพราะว่าเราแค่มี K Plus เรามีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้ง่ายๆ ก็จะเสมือนกับเราลงทุนแบบมือโปรเนาะ เพราะว่ามีตัว Robo Advisor มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาคอยคัดกองทุน หากองทุนเลือกกองทุนปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ รวมถึงแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนตัวแผนการลงทุนเนี่ยผมว่าข้อดีคือไม่มี Front End Fee ก็จะประหยัดค่าธรรมเนียมไปได้เยอะนะครับ ผมว่าดีในสถานการณ์ที่มันผันผวนเยอะๆแบบนี้ก็ลองใช้กันดูนะครับ ผมก็มีซีรีส์ที่ผมทำไว้อยู่ด้วย ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ก็ใครที่เคยใช้แล้วนะครับตัว Wealth Plus ก็ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆข้างล่างหน่อยว่าชื่นชอบตรงไหนฟีเจอร์ไหนเป็นฟีเจอร์โดดเด่นเลยที่เราชื่นชอบนะครับ หรือจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้แบบมันมีการเพิ่มพัฒนาอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ คอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้แล้วกำลังจะใช้เป็นครั้งแรกลองที่เปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็ลองมาเล่าสู่กันฟังครับว่าเป้าหมายทางการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วเราคิดว่าตัว Wealth Plus เนี่ยตอบโจทย์เรามากน้อยแค่ไหน วันนี้ประมาณนี้เนาะมาแนะนำให้รู้จักตัว Wealth Plus ในสถานการณ์ที่มันผันผวนแบบนี้นะครับ จะได้สบายใจไม่ต้องไปห่วงกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหุ้นกองทุนน้ำมันทองคำเยอะแยะไปหมดนะครับ จะได้จัดการในที่เดียวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ